มันไม่ได้กลัวผีนะมันวิ่งวิ่งไล่ยิงผีนะเว้ยเพราะว่าภาคแรกน้องมันตายไงโกรธโกรธสวัสดีฮะอ่านี่อตีนะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่สวัสดีครับ พี่โจ๊กฮะต้องจ้ะ
นุนโต้งอ่าเจอกับพวกเราสองสามคนนะครับในเพจภาษาหนัง
อืม ครับผม
อ่าวันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์อะไรดูตัว
ภาษาหนัง REACTION trailer
อ่าเราจะเป็นตัวตัวอย่างด้วยกัน
หนังไทยพี่ภาคต่ออันนี้เป็นหนังที่แบบมีรายได้เยอะมากนะ
ไวเนาะ
เออเขาทำเร็วหรือว่าเรายังไง
อ่านี่เรื่องธี่หยดภาคสองเนาะ
ครับผมเป็น teaser อยู่
ไอ้เหี้ยเพิ่ง กูเพิ่งดูภาคภาคแรกไปเหมือนเมื่อไม่นานมานี้เองนะ
เพิ่งเข้า Netflix ใช่ไหม
ใช่ดู Netflix เนี่ยมึงบูลลี่กูอ่ะเขารู้หมดไม่ได้ดูที่โรงอ่ะ
อ่า <laughs> อยู่ในโรงสินี่เพิ่มยอดเลยเขาหน่อยอ่ะอันนี้มาในภาคสองละ
เอ อเออ อ่ะถ้าใครยังไม่รู้ธี่หยดมันคืออะไรธี่หยดมาจากเรื่องเล่าในใน
ในในรายการ
ในพันทิปก่อน
อ่า
คนคนพิมพ์ไปเล่าในพันทิปเป็นเรื่องดังเป็นเรื่องผีเนาะ
ครับ
มาเป็นนิยาย
อ่า
พอจากนิยายเอา
ครับ
เขาเอามาเล่าในอะไรนะ The Ghost The Ghost
The Ghost
The Ghost
อืม
ดังระเบิดระเบ้อจนเป็นหนังนะครับได้รายได้เยอะมาก
ห้าร้อย up เหรอพี่ไม่ไม่แน่ใจ
ห้าร้อยเออเออเพราะแปดแปดร้อยมันคือสับเปลือ
จนเขา จน จนคนเขาเขาแซวกันอะว่าแบบ
อืม เป็นไงพี่
ช่องสามทำหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวอะกำไรกว่าทำละครทั้งปีอะ
โอ้ใจร้ายไหน
เขาเออไม่
เออเออเออ
ไม่แต่เราดีใจกับผู้กำกับพี่คุยเขาก็เป็นผู้กำกับละครนั่นที่ช่องสามเนาะเขาก็ต่อสู้
อ๋อ ครับ อืมอืม
มาดีใจกับความสำเร็จของเขาอ่ะวันนี้ต่อยอด
อืม ภาคสองอืม
อ่าณเดชน์ณเดชน์ยังได้เล่นใช่ไหม
อ่าแน่นอนพี่นี่ไง่
อา
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึง กูจะแดกแม่งซะให้หมด สนุกชิบหาย
อ่าเฮีย
นี่มาจากภาคที่แล้วนะ
นี่มันหมอปลาหมอเนี่ยมันทุบศาลเนี่ย
<laughs>
อ่า
อือหือ
อืมธี่หยดสิบตุลานี้นี่เป็น teaser เนาะธี่หยดสอง
สิบตุลา ยังถ่ายอยู่เลย <laughs>
อ่า ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยังถ่ายอยู่เลย
อันนี้อินไซต์เป็นเพื่อนตากล้องอ่า
<laughs> ยังถ่ายอยู่เลยอ่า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 
ธี่หยดเนี่ยตั้งแต่ภาคแรกนะ
ครับ อืม
เราตั้งข้อสังเกตว่ามันมันคล้ายๆหนัง
เป็นไง
หนังซอมบี้ Dawn of the Dead หรืออะไรสักอย่างอะที่แบบมันไม่ได้
อ๋อ
คือไอ้พระเอกมันไม่ได้กลัวผีเว้ยมันมันเอาปืนวิ่งไล่ไล่ยิงผีนะ
ไม่ได้กลัวใช่ อืมอืมอืม
มันบริบทมันต่างกับกับคนที่เราพวกหนังผีทั่วไปที่เราเจอผีแล้วเราจะกลัวเราจะหนีเราจะโดนผีทำร้ายข้างเดียวเนาะ
ที่เราเคยเห็น ครับ
จ่าอะไรสักอย่างไม่รู้เป็นทหารอะ
อืม
มันไม่ได้กลัวผีมันวิ่งมันวิ่งไล่ยิงผีนะเว้ย
อืม
เพราะว่าภาคแรกน้องมันตายไงโกรธโกรธ
อ่าอ่าใช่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 เออเออเออมีการสูญเสีย
เนี่ย แล้วทำไมถึงคิดเอาปืนยิงผีได้วะ
ก็มันมาในรูปแบบที่แบบสิงคนนะ
อ่า
ยิงเลยยิงเลยไม่สน
คือภาคแรกประสบความสำเร็จมากในในด้านรายได้นะ
ครับ
ได้หลายร้อยล้านมาก
อืม
เขาฉายหลังเรื่อง
นะฮะ
สัปเหร่อเนาะ
อ่าอ่าอ่าต่อกันเลย
คือต่อกันเลยสัปเหร่อได้เป็นแปด
อืม แปดร้อย
แปดร้อย
ร้อยล้านพันล้านอะไรของเขาเนี่ยเรื่องนี้ก็ห่างไม่ไม่เยอะห้าหกร้อยล้านเหมือนกันนะ
อืม สัปเหร่อก็ทำอยู่นี่
เหรอ
ภาคต่ออ่ะใช่ใช่มีมี
อ่า
มีมีมี
ถ้าใครชอบดูภาคหนึ่งมันก็คงต้องดูภาคสองแหละ
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ไม่งั้นต้องค้างคาใจนะอันนี้เป็นเป็น
ครับ
teaser ที่ ที่ยิงออกมายั่วน้ำลายเนาะ
อ่าอ่าให้เห็นณเดชน์
ว่ากูสร้างแน่นอนรอดูนะ
ก็ยังคงช็อตที่ทุกคนชอบอยู่ณเดชน์ถือปืนนี่แหละแต่ภาคแรกติดติดแบบเรียงเรื่องไม่ค่อยดี
อ่า อ่าเอ อ มัน
วิธีเล่าอ่ะวิธีเล่ามันไม่
มันจริงๆเพราะเรื่องมันเป็นเพราะเรื่องมันคือหนังเกรดบีฝรั่งเลยนะ
อืมอืมไม่แต่มันทำให้มันน่าตื่นเต้นกว่านั้นได้
แล้วจริงๆภาคภาคหนึ่งนะต้องดูแล้วใช่ปะ
ครับ
ผมไม่ชอบดูหนังพวกนี้
พี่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 ดูแล้วใช่ปะ
เอ้าเฮ้ยจริงไหมเนี่ย ดูแล้วพี่
ภาคแรกเนื้อเรื่องมันบางมากนะ
อืมใช่
คือเรื่องเรื่องมันบางมากภาคแรกมันเล่าแค่ว่าน้องสาวโดนผีสิง
อืม
แล้วก็หาวิธีไล่ผี
ใช่
สุดท้ายน้องตายเรื่องมันแค่นั้นเองนะ
ใช่
เรื่องมันบางมากเลยเว้ย
เอ้ยพี่เฉลยเผื่อคนไม่ได้ดู
หนังมันดังขนาดนั้นถ้ามึงไม่ได้ดูมึงก็ต้องยอมรับกรรม
เรา spoil อ่ะ
มันมีทั้งใน The Shock
เออ
เอ้ยไม่ใช่ The Shock The Ghost มันมีทั้งในพันทิปมันมีทั้งหนังอ่ะไม่มีทางที่มึงจะไม่รู้เรื่องมันเว้ย
อืม อืม
คนโพสต์ในพันทิปนี่คือนี่คือกระดาษแผ่นเดียวนะเว้ยเรื่องแสดงว่าเรื่องหนึ่งอ่ะ
อ๋อณณณย่อหน้าเดียว
อ่าถูกป่ะ
อ่าอ่าอ่า
คนเล่าใน The Ghost เต็มที่ชั่วโมงหนึ่งนะเรื่องหนึ่งอ่ะ
อืม
เรื่องมันไม่ได้ซับซ้อนเรื่องมันไม่ได้เยอะอะ แต่เขาก็เอาเรื่องมามาแล้วมาทำเป็นหนังให้เราดู
ใช่ อืม
สนุกได้แล้วก็พุ่มกับเก่งนะ
อืมอืมอืม
มีภาคสอง
อ่าอันนี้ก็ต้องตามไปดูแหละ
อ่าก็ดูแหละภาคแรกดูมาแล้วภาคสองก็
อืม
ภาคสองก็คงดูอะ
ทำไมพี่ต้องพี่ต้องไปดู
ต้องไม่ดู
กลัวตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนี่
ต้องไม่ชอบหนังผี
ไม่ชอบหยด
ผมไม่ค่อยชอบดูหนังผี
จริงเหรออืมนอนนอนไม่หลับอ่ะ
ป๊อตอ่ะ เออ
ไม่คนข้างๆมันดูไม่ได้พี่
อ๋อ
แล้วพอมันดูมันไปฝันร้ายมันชอบปลุกผมกลางดึกแล้วผมเป็นคน
ไม่ใช่เรา
อ่าแฟนต้องแฟนต้องกลัว
หลับยากพี่ เลยตัดปัญหา
เออ
ผี อ่า
กลัวอะไรแล้วก็มาพานคนอื่นนอนไม่ได้
เออ เขย่ากูด้วยอย่างงี้
อ่า แต่แปลกเราเราเคยพูดไปทีนะ
<laughs> ครับเป็นไงพี่
ตอนเด็กๆเราไม่กลัวผีเลยนะ
อืม
แต่พอเราอายุเยอะขึ้นเราเริ่มกลัวเว้ย
ทำไมพี่
เรามานั่งวิเคราะห์ตัวเองจะบอกว่ากูแก่ก็ก็ไม่เชิงเว้ยก็เราว่ามันเป็นเรื่องที่หลังๆเรา
เจอเหรอพี่เจอเหรอ
เรา ก็ก็เฉียวเฉียวบางๆอ่ะเราว่ามันเป็นหลังๆที่พอเรา
ไม่แต่ยิ่งยิ่งอายุเยอะยิ่งไม่กลัวดิ
พอยิ่งอายุเยอะแล้วเราไปไหว้นั่นไหว้นี่
อ๋อสายมู
ไปเออเป็นสายมูไหว้นั่นไหว้นี่เรากลายเป็นแบบ
สายมูเยอะอืม มีของมาเยอะเหรอ
คือเด็กๆไม่กลัวเพราะไม่เชื่อ
อืมอืม
ตอนหลังมันงมงายขึ้นแล้วเนาะ
อย่าเรียกงมงาย
<laughs> กูเกินคำว่างมงายไปไกลแล้ว
คนคนละสายแล้วนี่เข้าเข้าลึกเข้าลึก
กูเกินคำว่าใครด่ากูว่างมงายกูบอกมึงอย่าอย่ามาพูดอย่างเงี้ยกูเกินคำว่างมงายไปเยอะแล้วเฮีย
<laughs> เลยเลยไปแล้ว
เออ
งมงายนั่นแค่บอดี้สแลม
อ้าว
อ่ะสิบตุลานี้
สิบตุลานี้
เดี๋ยวมี trailer ตัวใหม่เดี๋ยวเรามา reaction อีกที
น่าจะมีแหละอันนี้เป็น teaser เนาะเออ
อ่าแน่นอน มาดูณเดชน์กัน
ณเดชน์แม่งหล่อชิบหาย
นะ
เนาะ
เออ
เพราะเป็นเราเราทำแบบนี้ไหมเผาแม่งศาลมึงผีมึงสิงอยู่ในต้นไม้กูเผาแม่งเอง
ยิ่งยิ่งเอามันเอาน้องไปด้วยนะ
เอ อ
มึงโดนกูแน่
แก้แค้นอะเรื่องแก้แค้นเนาะ
อืม อืม
ธี่หยดสองเอ้ยน่าดูว่าเขาจะเล่าเรื่องไง
อ่ะรอดูเลย
อยากรู้เรื่องก่อนก็มีนิยายนะครับ
<laughs> ไม่อ่านนะ
เออไปอ่านได้